ซ้ายขวาซ้าย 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 ค่ำคืนเขายืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาวท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเขาทุกราตรีการเป็นทอทหารอดทนหากินกับปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทยกี่คนละจะมาเข้าใจว่าเขาทำเพื่อใครถ้าไม่ทำเพื่อคุณดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิงตกลงมาติดบ่าได้สบายดาวเดือนลอยเกลื่อนนภายิงตกลงมาติดบ่าก็มากมายติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไรถ้าเขาไม่ได้เป็นทอทหารอดทนทอทหารลูกหลานคนจนไม่กระเสือกกระสนก็เป็นแค่พลทหารโชคดีแค่พิกลพิการก็พอได้เล่าขานให้ลูกหลานอดทน อับจนเขาก็ยังเตรียมตัวไอ้กลัวจะกลัวว่าลูกปืนจะวิ่งชนแต่จับปืนยืนด้วยเหตุผลก็หวังว่าผู้คนคงพอจะเข้าใจ ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิงให้ตกลงมาติดบ่าได้สบายดาวเดือนลอยเกลื่อนนภายิงให้ตกลงมาติดบ่าก็มากมายติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไรถ้าเขาไม่ได้เป็นทอทหารอดทน
จริงเหรอ เหมือนเด็กอนุบาลไม่เห็นเหมือนเด็กอนุบาล มีความแข็งแรงตรงไหนนะ
ค่ำคืนเขายืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาวท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเขาทุกราตรีการเป็นทอทหารอดทนหากินกับปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทยกี่คนละจะมาเข้าใจว่าเขาทำเพื่อใครถ้าไม่ทำเพื่อคุณดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิงให้ตกลงมาติดบ่าได้สบายดาวเดือนลอยเกลื่อนนภายิงให้ตกลงมาติดบ่าก็มากมายติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไรถ้าเขาไม่ได้เป็นทอทหารอดทนทอทหารลูกหลานคนจนไม่กระเสือกกระสนก็เป็นแค่พลทหารโชคดีแค่พิกลพิการก็พอได้เล่าขานให้ลูกหลานอดทนอับจนเขาก็ยังเตรียมตัวไอ้กลัวนะกลัวว่าลูกปืนจะวิ่งชนแต่จับปืนยืนด้วยเหตุผลก็หวังว่าผู้คนคงพอจะเข้าใจดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิงตกลงมาติดบ่าได้สบายดาวเดือนลอยเกลื่อนนภายิงตกลงมาติดบ่าก็มากมายติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไรถ้าเขาไม่ได้เป็นทอทหารอดทน ทอทหารอดทน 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 ทอทหารอดทน
คุณครูสามคนนะคะ พูดคำเดียวกันโดยไม่ได้นัดหมาย พูดคำว่ามันเหมือนเด็กอนุบาล
เหมือนเด็กอนุบาล
โซ่มีความน่ารักสดใสสนุกกับเพลงดี นี่คือข้อดีที่ต้องเก็บไว้ แต่ ภาวะเด็กอนุบาล มันอยู่เยอะเกินไปแล้วมันทำให้เพลงนี้ความเป็นทอทหารอดทนไม่ออกมาแล้วด้วยดนตรีมันปิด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 อย่างเงี้ยอยู่แล้วอ่ะแล้วถ้าหนูไปทำคือคอเนี่ยเป็นไงพี่ครูบิว
คออยู่อย่างนี้ คอยืดออกมาจากตัวแล้วค่อมหลัง
เขาไม่ได้เป็นทอทหารอดทนจึงดึงแล้วขาไปอย่างนี้ด้วยจึงดึงจึงดึงจึงดึง อย่างมันตึงดึงมากลูกแล้วมันก็เป็นแบบ ดาวเดือนลอยเกลื่อน
แล้วเกล็ดน้ำพาหนูตกลงมาเป็นบาสบาย
ดาวเดือนเขามีท่า
เอามีท่า
ซึ่งเป็นไงคะ
ตอนเต้น
พอมีดาว
นึกว่าคนละคน
พอเต้นปุ๊บโอ้ดูดีขึ้นมาทันที
เต้นดูเท่เลยแต่พอท่อนร้อง
ผีทหารหล่อผีทหารหล่อเข้าสิง
กลับมางี้
ลองคออยู่อย่างนี้
ร้องงี้กลับมาเนี่ยพอเต้น
ลองค่อมคอยืด
ดาวเดือน อย่างงี้เท่เลย
โอ้โหตอนเต้นนี่แบบตาเตอดีเลยนะ อยากเอา feeling นั้นนะคะตอนเต้นอ่ะให้อยู่ในตัวเรา โซ่ต้องเพิ่มความแมนลงไปเยอะๆเลยค่ะ คือในความที่เราร้องเพลงนี้ลูก มันสนุกได้แต่มันต้องสนุกแบบ ลูกผู้ชายอ่ะใช่ไหมซัน
อันนี้มันสนุกแบบเด็กผู้ชายคนนึงที่กำลังวิ่งเล่นในสนามเด็กเล่นที่โรงเรียนอนุบาลอ่ะ
ใช่จริงๆ
เป็นทอทหารที่มันเงี้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยจริงๆ
เฮ้ยเราสนุกจังเลยกับการยืนเฝ้าเขตแดนของเราอะไรอย่างเงี้ย
คือโซ่สามารถแบบเพิ่มความเป็น ผู้ชายที่ บึกบึนสมบุกสมบันแต่เป็น มีความขี้เล่น เราจะนึกถึง ถ้าเป็น reference นะคะเราก็จะนึกถึง รู้จักพี่ป๋อณัฐวุฒิไหม
ครับ
อารมณ์พี่ป๋อณัฐวุฒิอะค่ะดูเป็นลูกผู้ชายเต็มตัวแต่ว่ามีความขี้เล่น คือไม่ใช่แบบเฮ้ยอย่างเงี้ยลูกแต่มันเป็นแบบคือแบบ ทอทหารอดทนร้องว่าไงนะ
ท่อนแรก
ท่อนแรกอะลูก
ค่ำคืนเขายืนเดียวดาย
เนี่ยอย่างเงี้ย สมมติค่ำคืนเขายืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาวคือมันไม่ใช่อุ่นใจในลมหนาวท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเขาที่มันเหมือนแบบ มันเหมือนเล่านิทานอะเข้าใจใช่ไหมเดี๋ยวขออีกทีนะขอ
ครับ ผมจะแม่แล้วครู
แมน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 วิดพื้นก่อน10 ทีเลยปฏิบัติไปเรารอเท่ๆ 1 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9 1 10ไป
ที่คุณง้อบอกว่าให้
ยืนปฏิบัติ